ตอนนี้ฝนตกหนักมืดครึ้มมากจนไปไหนไม่ได้เลย โอ้ยตกหนักขึ้นมาอีกเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าไปท้าเขา
แค่บอกว่าพี่ฝนบ้าเฉยๆ
เห็นไหมไปว่าเขาโอ้นั่นไง ได้มาเทียบจุดสูงสุดของเยอรมันแล้ว ไปเลย <laughs> เฮ้ยอย่าตกทะเลนะ <laughs> ไปเราวิ่งกลับเราที่เดิม เอ้ยตกน้ำแล้ว ไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยว ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเหตุลุ้นระทึกพวกเราไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนเราไม่เคยคิดว่ารถไฟจะถึงขั้นหยุดไปหมดเลยแบบนี้เราไม่เคยคิดจริงๆเหตุเพราะว่ามีพายุเข้า The the road are open ทำให้เราใจหายว่าคนขับไปไหนหรือว่ามันเลิกแล้วแต่ว่าก็มีบัสคันหน้าเนี่ยขึ้นรูปแก้วกาแฟเหมือนกำลังหยุด
กาแฟอยู่เฮ้ยเดินแล้วเดินแล้วเดินเข้าไปเดินไปแล้ว
ใช่คนนั้นเหรอ
ใช่เราเดินไปใกล้ๆไหมเรา
สูบบุหรี่
เราไปดึงกดดันเขาไหมสูบบุหรี่ดูนั่นแหละนี่มันอีกสามนาทีนะรถ
เขามีเวลาสูบบุหรี่ไม่กี่นาทีเขาต้องรีบรีบสูบให้มันเสร็จเสร็จถึงแล้วด้วย
ถึงแล้วด้วยไม่ออกไม่มีการสตาร์ทเครื่องใดๆทั้งสิ้นเราไปถามเขาไหมตกลงมึงจะออกเอ้ยตกลงยูจะออกไหมขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วสตาร์ทแล้วเออเปิดเปิดเปิดไฟสิเปิดเหมือนภาคอะไรสักอย่างเลยวะ
สองสามห้า
เอาเปิดไฟเปิดไฟสิเปิดเปิด
เปิดพี่เปิดเร็วโอ้เปิดเร็วนี่ไงโยนบุหรี่ทิ้งแล้ว
เดี๋ยว โยนอ่านั่นไงเปิดแล้วเปิดเปิดแล้วครับ
โยนบุหรี่ทิ้งแล้ว เปิดเปิดไฟแล้วสองสามห้าหรือเปล่าสองสามห้าหรือเปล่าสองสามห้าหรือเปล่า
นี่นี่มันจะอะไรวะ
สามห้าไหม
กำลังมีความสุขมากอะเนี่ย
ความสุขที่ไหนเราสองสามห้า
สามสามห้า เขาเขาปิดเขาเปิดไฟจะกลับบ้านหรือเปล่าเช็ครถอะไรอย่างเงี้ยเออมันถึงเวลาแล้วมันเข้าสถานีได้แล้วมาสูบบุหรี่อยู่นั่นแหละ
กลับบ้านก็ผิดทำไมเรา ถึงเวลาแล้วนะผู้โดยสารรออยู่อ้าว
เขาอ้าวเฮ้ยปิดทำไมล่ะ
อ๋ออ๋อชเวลิน ชเวลิน ชเวลิน
ยัง ยังยังยังไม่ได้ขึ้น
อีกแล้วนี่จะชอบมาตัดกำลังใจอยู่เรื่อยเลย
เรา เราต้องจน
เขาขึ้นชื่อป้ายว่าชเวลินแล้วนะ
เราทำไมเขาชิวจังวะมันถึงเวลาแล้วไม่ใช่เหรอ
ชเวลินแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของเขา
อันนี้คือรถที่เรากำลังคอยอยู่นานมาก
Zweieinhalb Euro zweimal, ja? Acht, acht Euro.
ในที่สุด
ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นรถแล้วบัสสายสองสามห้าของเรา
แทบอยากจะเข้าไปจูบคนขับเลยอะ
โอ้ย เสียงอะไรอะ ไม่ใช่ยางแตกใช่ไหม
ประมาณว่าอุตส่าห์ได้ขึ้นแล้ว เอารถบัสยกเลิกอีกเอาตายนอนปั๊มแล้วกันเอายางแตกจริงด้วยเว้ย
เอา เฮ้ย
ไม่นะ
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 เดินไปได้
อ๋อเดินไม่ได้นึกว่ายางแตกถ้าเกิดว่ายางแตกเนี่ยนะมันคือความซวยของเราแล้วล่ะไม่ได้ไหว้เจ้าที่อะไรมา
เขาไม่มีศาลพระภูมิด้วย
เราหยุดพูดดีกว่าเดี๋ยวเขาเดินมาด่าเป็นห้องที่ไม่ใหญ่นะห้องเล็กๆแต่ว่าเออโอเคอ่ะเป็นคนอาร์ตเหมือนกันนะเนี่ยเอาเศียรพระมาประดับห้องน้ำเนี่ยทำหน้าหล่อๆทำหน้าหล่อๆ
เราก็เจอเรือสำราญลำใหญ่มาก แล้วก็ได้เห็นในระยะประชิดมากกว่าที่ฮัมบวร์กซะอีกโหเสียดายเวลามีเหลือน้อยอีก
ทำไมถ้ามีเวลาเยอะจะขึ้นเรือเหรอ
มีเวลาเยอะคงจะเดินไปเดินมาแถวนี้อีกสักพักหนึ่ง
โธ่ วันนี้มาได้แค่นี้แล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งในชีวิตเราจะได้เข้าผ่านประตูนั้นไป
วันนี้เราทุ่มเทอย่างมากฝนสาดแค่ไหนลมแรงแค่ไหนเราก็ยังมาเสียดายที่เราขึ้นไปข้างบนไม่ได้แต่ว่าเท่านี้วิวก็สวยงามอลังการมากแล้ว
เราไปชิมน้ำทะเลกันไหม
อืม อืม ค่อยๆเดินแล้วกัน นะเดี๋ยวเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไปชิมน้ำทะเล
ให้ให้ให้ตัวเองชิมนะเนี่ยดูดิเขาอุตส่าห์มีถังขยะมาให้ทิ้งนะปักอยู่ตรงนี้เลย
อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเปิดดูดิ ถังขยะจริงด้วยอ่ะ ไหนชิมดิชิมชิมอ้าว อันนี้สาหร่ายเคล
เออเฮ้ยเยอะแยะเลยเราเอาไปทำอาหารเสริมมันเถอะ
หรือว่าต้นหอมวะอะไรอ่ะเรียกร้องความสนใจเหรอ อะไร ไอ้แหลมแหลมเนี่ยเขามีไว้ทำอะไรเนี่ย
Checkpoint Charlie เนี่ยสร้างขึ้นประมาณปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับเหมือนใช้เป็นตม.ผ่านแดนตอนนั้นเยอรมนีถูกแบ่งออกเป็นตะวันตกกับตะวันออกโดยเฉพาะเบอร์ลินเนี่ยฝั่งตะวันออกเป็นคอมมิวนิสต์ไงหลังจากที่เยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนอกจากประเทศจะถูกแบ่งออกเป็นตะวันตกกับตะวันออกแล้วเนี่ยกรุงเบอร์ลินเองก็ถูกแบ่งเป็นสองซีกโดยที่ซีกตะวันออกก็คือโซเวียตได้ไปส่วนซีกตะวันตกก็แบ่งกันระหว่างสามประเทศเลยข้างบนก็คือฝรั่งเศสได้ไปมีสนามบินเทเกิลอยู่ด้วยแล้วก็ตรงกลางก็เป็นอังกฤษได้ไปข้างล่างก็อเมริกาได้ไปโดยที่มีจุดกั้นก็คือ Checkpoint Charlie นี่เอง
อันนี้ถุงใส่ขี้หมานะเขาให้หยิบฟรีเอาไว้ใส่ขนมปังเหลือๆแพ็คเป็นอาหารกลางวันอะไรอย่างเงี้ย
แค่แท่นวางถุงเนี่ยต้องสร้างอลังการงั้นเลยเหรอนี่เลย
เออเนอะเหมือนเล่นเขาวงกตนี่ถ้าเกิดว่าหลงกันนี่แย่เลยเนี่ย เฮ้ยอย่าหนีกันดิ ไอ้ นี่ถ้าเกิดหลงกันนี่หากันไม่เจอเลยนะ
ให้กระโดดข้ามไปเรื่อยๆเหมือนในเกมไงพอดีเราตอนนี้หนักพุงกินเยอะไปหน่อย
ไหนทำท่าปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยไม่เหมือนมาริโอเลยอ่ะ
ที่กระโดดเมื่อกี้คือไม่รู้จริงๆเพราะเห็นมีคนทำก็เลยนึกว่าทำได้ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาห้ามไว้บอกว่าอย่ากระโดด
ทำไรอ่ะไม่มีอะไรกินแล้วไม่ใช่เหรออ๋อจิบน้ำชาชมวิว
อืม
ตามธรรมเนียมไม่มีอะไรกินก็กินน้ำชา โอเค quest นี้โอเคแล้ว
จิบแล้ว จิบน้ำชา
จิ
ชมวิว
กินมากไม่ได้เดี๋ยวปวดฉี่
โอเค
ไปได้
ในแผนที่เขียนว่าดัมแมชชีนเฮาส์ก็คงจะเป็นอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับ
แมชชีนดำๆ
แล้วก็ทะเลสาบนี้ชื่อว่ายุงเฟิร์นสี่
เป็นทะเลสาบที่มียุงเยอะ
อ๋อเออเออเออเฟิร์นอาจจะแปลว่าเยอะก็ได้ยุงเยอะ เดินแล้วก็หยุดเดินแล้วก็หยุดไปอยู่ตรงนั้นน่ะมองขึ้นมาตรงนี้จะเห็นไหมบ๊ายบาย
อันนี้เป็นรูปปั้นแมว มีไขว้ขาด้วย
เฮ้ย
โอ้มากันเลย
ไม่ใช่นี่ตาย ไม่รู้คนนั้นเขาเป็นฐานเฝ้ายามหรือเปล่านะหรือเขาเขาไปยืนหลบฝนเฉย
เราไปขอถ่ายรูปไหม
ๆ <laughs> หลบกันอยู่เต็มไปหมดเลยรูปปั้นก็กลัวฝนเหมือนกันแฮะ
เหมือนในเรื่องของด็อกเตอร์ฮูป่ะ
ที่แบบว่ากระพริบตาเป็นไม่ได้มันก็จะตามมาอ้าวรถมาแล้ว
ยิ่งกว่าชะโงกทัวร์อีกเว้ยทัวร์นี้ยิ่งกว่าชะโงกทัวร์ไม่มีรถมารับด้วยนะเดินไปเองไม่ใช่แค่เดินนะต้องวิ่งด้วยค่ะ
หลังจากที่นั่งรถไฟมาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งมาปลายสายวันสี่ทีเนี้ยรู้ไหมว่าออฟมาออฟมาออฟมา จิ้มมา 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 เพิ่งจะจิ้มมาสดๆร้อนๆ
เนี่ยเอาเกาลัดไปเป็นของฝาก
ไม่มีอะไรจะทำแล้วต้องมาเก็บเกาลัดแทน
เราต้องเอาไปอบก่อน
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 นี่เราเก็บมาได้เยอะเลย วนกลับวนกลับ <laughs> ภายในสิบนาทีเหรอ
เดี๋ยวหกครึ่งไม่ใช่เหรอ มันทันอยู่แล้วที่เนี้ยน่าอยู่มากเลยเท่าที่ดูแล้วถ้าเกิดว่ามาอยู่ได้นะหมายถึงใช้ชีวิตอ่ะก็คงอยากมาคล้ายๆที่แบบนี้มีทะเลสาบอยู่ข้างหน้าด้วย
เออ มันเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกนะแต่ไอ้ท่าเดินของเราเนี่ยมันไม่โรแมนติกเลยว่ะอ่ะหมุนอีกสองรอบ <laughs> อ่ะแล้วแล้วแล้วก็วิ่งไปเลย ดีว่าเอาลูกเกาลัดมาอบกินมันไม่เห็นอร่อยเหมือนที่เขาเอามาคั่วเลยว่ะ ขมๆอ่ะ มันไม่อร่อยเลย
จริงๆแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าทำไมยุโรปเนี่ยถึงจะมีมุมสวยๆอยู่เต็มไปหมดเลยแม้กระทั่งเมืองหลวงที่น่าจะแออัดเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยเพราะว่านอกจากประชาชนมีที่พักผ่อนหย่อนใจเมืองมีความสวยงามน่าอยู่อาศัยมากขึ้นแล้วก็อสังหาขายอสังหาได้ด้วยไม่เหมือนกรุงเทพของเราที่ไม่ค่อยมีที่แบบนี้ฉะนั้นอสังหาคอนโดหรืออาคารสำนักงานส่วนใหญ่ก็ต้องไปกระจุกอยู่กับถนนที่มันเป็นถนนสายใหญ่ๆหรือตามรถไฟฟ้าเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่ากรุงเทพของเราทำสถานที่แบบนี้เดี๋ยวก็จะขายอสังหาแถวนั้นได้ <laughs> อะไรมันจะบังเอิญจริงๆเพราะเราอยู่เบอร์ลินวันแรกก็คือวันที่เก้าตุลาและเราก็อยู่เบอร์ลินวันสุดท้ายวันที่สิบสามตุลาแล้วเขาก็บอกว่าโดมเนี่ย close for cleaning เก้าถึงสิบสามตุลาเราอุตส่าห์อยู่ตั้งห้าวันมันทำความสะอาดห้าวันที่เราอยู่
นี่ใช่ไหมที่ทำความสะอาดเนี่ยมาทำ
ทำตั้งห้าวันนะ
ทำไมไม่ทำมันตอนกลางคืน
เออนั่นสิเราอดเข้าไปดูเลย เขาจะบังคับทิศทางกันยังไงเนี่ย เห็นพวงมาลัยอยู่แวบๆเหมือนต้องมีคนถือพวงมาลัยเป็นคนบังคับ คนอื่นก็ปั่นกันไป แบบนี้ก็เอามาหาเงินได้ด้วยนะไอ้คอคอเนี่ย
เขาเขาแบบมันอารมณ์มากอะ
เมื่อกี้เห็นตรงใกล้ๆกับคนตีถังขยะ เห็นสามล้อ แล้วก็ป้าคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงบนเบาะหลังแล้วก็
ตอนแรกนึกว่าเป็นผู้โดยสาร
เออตอนแรกนึกว่าเป็นผู้โดยสาร แต่ไปมาเป็นคนขับ ป้าที่ดูบุคลิกเป็นคุณนายเนี่ยเป็นคนขับโอ้ยเห็นคนมือถือตกจัดๆเลย มือถือเขาคงไม่ได้หน้าจอแตกมาแล้วแอปเปิลเหรอ
เปิด ถามเขาไหมว่าหน้าจอแตกหรือเปล่า
เขารีบวิ่งไปแล้วสิ เมื่อกี้เนี่ยก็เจอคนมาบอก excuse me do you speak English จริงๆออฟก็ตกลงกับจีไว้ตั้งแต่ก่อนมาแล้วว่า ถ้าเกิดมีใครมาทักเนี่ยเราจะไม่พูดภาษาอังกฤษเราจะไล่เป็นภาษาไทยไปใช่ไหมเข็ดจากทริปที่แล้ว ปรากฏว่าออฟเผลอซะเองบอกว่า yes แล้วทีนี้เขาก็ยื่นแบบสอบถามอะไรไม่รู้อ่ะออฟเห็นออฟก็เลยบอกว่า sorry I don't have time ทีนี้เขาจะไปยื่นให้จีจีก็ยังจำได้อยู่ที่เราตกลงกันจีก็เลยไล่ภาษาไทยไปกำลังนั่งตึงอยู่คนไปมาอะไรไม่รู้เราก็ไม่สนใจเพราะว่าเราก็บอกว่าไม่รู้เรื่องคือพูดภาษาไทยไปเลยอ่ะแล้วเขาก็พยายามจะพูดอะไรกับเราอีกชี้ลงแผ่นๆอะไรแล้วบอกว่าไม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องปุ๊บเขาก็มาชี้ลงเนี่ยผลไม้ของเราเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า one for me เฮ้ยไม่ยอมเซ็นหรือไม่ยอมอะไรเขาเนี่ยเขามาขอผลไม้เรากินลูกหนึ่งเฉยเลยเว้ยไม่เคยเจอแบบนี้ขอทานยังทำตัวน่าสงสารเพื่อจะได้ให้เงินใช่ไหมอันนี้แบบว่ามาขอหน้าตาเฉยเลย
เมื่อกี้มาขออีกแล้วอ่ะ จะมาให้เซ็น ฟังไม่รู้เรื่อง งั้นขออันนี้กิน ขออีกแล้ว คนแรกได้ไป คนที่สองมาขออีกแล้ว ฉันยังไม่ได้กินเลย จีก็เลยตวาดไป เมื่อกี้ให้ไปแล้ว โมโหไป เมื่อกี้คนแรกโชคดีไป เจอแม่พระ อันนี้เจอมาร